มา สมัยอาจารย์ไปเรียนเมืองนอกนะ วันนี้ จะเป็น วิดีโอสมัยอาจารย์ได้นะเลือกตั้ง นอกราชอาณาจักรนี่ วันนี้เพิ่งได้เอกสารจากสถานทูต มาเลย ก็ ตั้งแต่มาเรียน เมืองนอก ผ่านการเลือกตั้งมา 3 ครั้งนอกราชอาณาจักรครั้งแรกตอนนั้นอยู่ที่สกอตแลนด์ ครั้งที่ 2 อยู่ที่นี่แต่ว่าไม่ได้เลือก เพราะว่า บัตรไม่ใช่บัตรประชาชนอะไรนะพาสปอร์ตหมดอายุ แต่ว่ารอบนี้พาสปอร์ตต่อแล้วก็เลย ได้ เลือกตั้งนี่ เขาก็จะมีเอกสารมาให้ มีคำแนะนำ ต่างๆนะครับ รายละเอียดเนาะ แล้วก็วิธีการ ค่อนข้างชัดเจน ง่ายอยู่ ปี59ในนี้เขาก็ใส่ซองมาให้ เนาะ อย่างเช่นในนี้ มีซองสำหรับ ใส่บัตรกลับ อันนี้น่าจะเป็น สำหรับทำประชามติ เนาะอันนี้เป็นสิทธิประชามติ อันนี้ ก่อนกากบาทต้องรู้ ก็มีวิธีการ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเอกสารน่าจะเป็น ซองเลือกตั้ง นอกราชอาณาจักร ในนี้มีอะไรบ้าง ก็ ไหนลองดูสิ มีบัตรเลือกตั้งมาให้นะครับ มีบัตรเลือกตั้งสีเขียวสีชมพู แล้วก็เป็น ข้อมูลของผู้สมัครสำหรับ เขตที่เราอยู่ นะครับ แล้วก็มีซองอันนี้ อันนี้ก็ยังมีซองอีก ซองอันนี้สุพรรณบุรีเขต1ที่อยู่นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยอ่าน instruction แล้วก็สุดท้ายเขาก็จะมีซองจากสถานทูต อันนี้ติดสแตมป์มาให้เรียบร้อยแล้ว นะรายการส่งทั้งหมด กากบาทใส่ซองเล็กที่เขาให้มา แล้วก็ใส่ซองใหญ่แล้วก็ส่งกับสถานทูต น่าจะเป็นงบประมาณที่ เอาการอยู่นะฮะ หนักหนาเอาการอยู่ เดี๋ยว ก็จะมาเลือกแล้วก็จะไปส่งที่ ไปรษณีย์เหรอ เขาให้ข้อมูลมาว่ายังไงนะ อ๋อ not this one อ่ะนี่เรียนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และออกเสียงประชามตินอกราชอาณาจักร ตามที่เราลงทะเบียนแล้วนั้น สิ่งที่ผมมาเขาจะบอกว่าสิ่งที่ส่งมาด้วยมีอะไรบ้างเนาะสิ่งที่ส่งมาพร้อมกันนี้ก็มีบัตรเลือกตั้ง เอกสารแนะนำที่ท่านอ่านอยู่ ขั้นตอนการเลือกตั้ง ขั้นตอนการออกเสียงประชามติ ขั้นตอนการส่งบัตรเลือกตั้ง เป็นรูปแกะหนึ่งแกะสองกาส่งกลับอ้าวสามกอ แกะกากลับ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และออกเสียงประชามติจะได้รับเอกสารประกอบด้วยคำแนะนำซองเอกสารเลือกตั้งซองเอกสารส่งกลับเป็นแบบ priority mail นี่ของอเมริกาเนาะเอกสารเลือกตั้ง บัตรเลือกตั้ง2ใบซองใส่บัตรเลือกตั้งสส5/2รายชื่อพรรครายชื่อสสรายชื่อผู้ได้รับเสนอเป็นนายกรัฐมนตรี เอกสารประชามติ จะเป็นซองใส บัตรออกเสียงประชามติ อ๋อ ก็คือซองใสคือซองนี้ บัตรออกเสียงประชามติ แล้วก็ซองใส่บัตรออกเสียงอส5/2วงเล็บนรลำดับที่2ก็คือการลงคะแนน ลงคะแนนโดยกากบาทในช่องทั้งสองบัตรด้วยปากกาหมึกดำหรือหมึกน้ำเงิน โอเค หมึกดำหรือหมึกน้ำเงิน เมื่อกากบาทจริงๆเขาปริ้นสีได้เนาะ น่าจะแบบหมึกดำไว้เป็นสีดำ หมึกน้ำเงินนี่ทำเป็นสีน้ำเงินเนาะเมื่อกากบาทลงคะแนนแล้วให้พับบัตรเลือกตั้งใส่ในซองและปิดผนึกสองซองใส่ในซองนี้เขาก็จะมีขั้นตอนให้สองซองใส่ในซองนี้ แล้วก็สำหรับประชามติก็เหมือนการปากกาด้วยหมึกดำหรือน้ำเงิน อันนี้คือตัวอย่างเนาะแล้วก็ใส่ซอง ใส่สำเนาอ๋อเอกสารแสดงตนอย่างใดอย่างหนึ่งบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทางก็ได้พร้อมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง ว้าว ยังต้องใช้อยู่เนาะแล้วก็รับรองสำเนาถูกต้องในอันนี้แล้วก็ใส่ซองใหญ่สีขาวอันนี้ แล้วก็กรอกข้อมูลให้ครบปิดผนึกเซ็นชื่อที่รอยต่อผนึก น่าจะเป็นรอยต่อผนึกอันนี้นะครับ แล้วก็ส่งซองกลับเป็นส่งซองเอกสารกลับเป็น priority mail ทางไปรษณีย์ใหญ่ภายในวันอังคารที่ 27 มกราคมโปรดดำเนินการโดยทันทีและส่งกลับสถานกงสุลใหญ่ภายในวันอังคารที่ 27 มกราคมโอเค เดี๋ยวเราจะมาเลือกตั้งกัน